มะตูม เรามีเรื่องต้องคุยกัน
นี่ ผู้ใจอ่ะเสียงดังโวยวายทำไมอ่ะ ไม่ให้เกียรติผมเลย เออคุณ ตำแหน่งผู้จัดการอ่ะ ผมยกให้คนอื่นไปแล้วนะ
ฮะ คุณว่าอะไรนะ คุณยกตำแหน่งให้คนอื่น คุณรอการเลื่อนตำแหน่งนี้มาครึ่งปีเลยนะ โอกาสก็มาถึงแล้ว คุณยกให้คนอื่น คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ผู้หญิงอย่างคุณมันจะไปเข้าใจอะไร เนี่ยมันเท่จะตาย รู้ไหมผมเป็นคนเสนอขึ้นมาเองด้วยนะ ต่อไปผมก็จะมีหน้ามีตาในบริษัท ทุกคนเขาก็จะยกย่องผม รู้อะไร
นี่นะ เฮ้ย ทีบอกว่าเขาเลี้ยง ทำไมคุณต้องจ่ายตังค์ด้วย คุณนี่มันโง่ แค่คำพูดที่สวยหรูของคนอื่นไม่กี่คำ คุณก็หลงเชื่อไปหมดละ
โอ้ย เรื่องของลูกผู้ชาย คุณไม่เข้าใจหรอก เนี่ย คุณคิดนะ ผมทำแบบเนี้ย เพื่อต่อไปผมจะได้มีหน้ามีตาไง ทุกคนเขาก็จะจำผมได้
คุณ ไปพัก
จำผมได้
สิ่งที่สามีฉันต้องการมากที่สุดในชีวิตคือ ศักดิ์ศรี และการมีหน้าที่ในสังคม
ทำอะไรอ่ะ
นี่คุณดูโครงการบ้านนี้สิสวยมาก ห้องโถงนะก็กว้างมากเหมือนกันน่ะ เหมือนบ้านในฝันฉันเลยอะ เรามาตั้งใจเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้กันเถอะ
อืมได้ดิ
สวย
แต่ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหน่อย
ว่ามาเลยค่ะ
คือ ลูกสาวของน้าเขาเตรียมตัวจะย้ายเข้ามาเรียนในเมืองอะ ก็เลยจะขอย้ายเข้ามาอยู่ด้วย เขาฝากให้เราดูแลอีกทีอะ
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา ย้ายมาวันไหนเหรอคะ แต่ถ้าหลานมาเราจะไปรับพร้อมกันเนาะ
ได้ดิ เออ พอดีผมรับปากเธอไว้อะว่าวันที่ไปรับจะซื้อของขวัญให้
แล้วคุณจะซื้ออะไรให้หลานนะคะ
iPhone 13
มาตูม นี่ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม
คุณไม่จำเป็นต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ เราก็ซื้อแค่รุ่นที่มัน40,000กว่าก็พอ ไม่เห็นต้องซื้อรุ่นที่แพงที่สุดสักหน่อย
นี่ฉันยังใช้เครื่องเก่าเครื่องนี้ที่ซื้อเมื่อ3 ปีก่อนในราคาแค่หลักพัน แต่คุณจะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด ราคาเป็นหมื่นให้หลานสาวที่ไม่ได้เจอหน้ากันมา10 ปีเนี่ยนะ คุณคิดอะไรอยู่
นี่คุณลองคิดดูนะ ต่อไปอ่ะถ้าเรากลับไปที่บ้านเกิด เราก็จะมีหน้ามีตา มีศักดิ์ศรี ทุกคนเขาก็จะให้เกียรติเรานะ
มีหน้ามีตา มีศักดิ์ศรีงั้นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันหรอก
โอ้ นี่คอนโดใหม่มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ตามสบายเลยนะเว้ย
อืม
มาตูม เรามีเรื่องต้องคุยกัน
นี่ คุณใจอ่ะเสียงดังโวยวายทำไมอ่ะ ไม่ให้เกียรติผมเลย
มาตูม คุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้ ทำไมเงินในบัญชีหายไปตั้ง100,000พูดมาสิ
คือ ที่บ้านเกิดผมเขาซ่อมถนน แล้วถ้าใครเป็นผู้บริจาคมากที่สุด ชื่อของถนนก็จะถูกตั้งตามชื่อของผู้บริจาค
คุณว่าไงนะ
คุณก็ลองคิดดูสิ อีกหน่อยอ่ะ ถ้าเรากลับไปที่บ้านเกิดนะ เวลาเราผ่านถนนเส้นนั้น คุณก็จะเห็นชื่อของผมเป็นผู้บริจาค คิดดูสิว่ามันมีเกียรติขนาดไหน
พอละ มาตูมคุณรู้ไหมทำไมฉันถึงชอบดูรูปโครงการบ้านในฝัน เพราะฉันอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆเป็นของตัวเองอยากมีทุกอย่างเป็นของตัวเองไม่ใช่เช่าอยู่ไปวันๆยิ่งฉันพยายามเท่าไหร่ คุณก็เหมือนตัวถ่วงในชีวิตของฉันมากขึ้นเท่านั้น ความฝันที่อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆของฉัน สุดท้ายก็เป็นได้แค่ความฝันสินะ
ผม นี่คุณกำลังจะไปไหนอ่ะ
เงินในบัญชีที่เราสองคนเก็บสะสมกันมา ที่เหลือในบัญชีเป็นของฉัน ส่วนที่คุณติดฉัน รบกวน คืนภายในเดือนนี้ด้วยนะ
มีน มันหมายความว่าอะไรอ่ะนี่คุณตั้งใจหาเรื่องเลิกกับผมเหรอ
ฉันไม่ได้หาเรื่องเลิกกับคุณ แต่เราเลิกกันเลยดีกว่า
อะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย มันก็เพื่ออนาคตของเรานะ ในอนาคตเราจะได้มีหน้ามีตาทางสังคมไง
เพื่อน ที่ได้เลื่อนตำแหน่ง ก็มองว่าคุณปัญญาอ่อนสติไม่ดี ส่วนเพื่อนที่คุณออกหน้าออกตาแย่งจ่ายตังค์ ก็มองว่าคุณโง่ ไม่ทันคนอื่น ส่วนน้าก็คิดว่าคุณน่ะหลอกง่าย และคนที่ใช้ถนนเส้นนั้น ที่คุณไปบริจาคเงิน เขาแทบจะไม่สนใจด้วยซ้ำว่าคุณคือใคร
ผม
โลกใบนี้สิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุด คือจิตใจที่จอมปลอม ถ้าคุณยังเลิกนิสัยปล่อยวางศักดิ์ศรีไม่ได้ สุดท้ายคุณจะเสียใจกับการกระทำของตัวเอง นอกจากพ่อแม่และภรรยาของคุณ ไม่มีใครรัก และหวังดีกับคุณอย่างแท้จริง คุณและฉันต่างก็เข้าใจดี คุณน่ะควรทำสิ่งที่มีความหมายต่อคนที่คุณรัก ถึงจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ไม่ใช่เหมือนคุณตอนนี้ สุดท้ายแล้วคุณน่ะจะไม่เหลือใคร
ผม